ก็วันนี้จะมาพูดคุยถึงหัวข้อทนายคือภาระไม่ใช่ที่พึ่ง อะไรทำให้ทรายมีมุมมองเช่นนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันเรียกว่าเป็นการขึ้นศาลครั้งแรกของทรายก็ได้ในเรื่องคดีเกี่ยวกับการก่อสร้างหรือการ ฟ้องผู้รับเหมานะคะ ซึ่งเป็นคดีเดียวกันทรายมีโอกาสเป็นทั้งโจทก์และจำเลยในคดีเดียวกัน ก็คือมีการฟ้องกันกลับไปกลับมาเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็อยากจะเล่าว่าทำไมถึงรู้สึกว่าทนายคือภาระไม่ใช่ที่พึ่ง ทั้งเป็นตัวของประชาชนเอง แล้วก็ในกระบวนการของความยุติธรรม คือความรู้สึกคือ เราสิ่งที่ทรายอยากได้คือความถูกต้องความยุติธรรม บางส่วนเราอาจจะมีผิด บางส่วนเราอาจจะมีถูก แต่การที่มีทนายสองฝั่ง หรือว่าทนายที่ดูแลเราเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนเราเป็น ลูกความของทนายใช่ไหม คือทนายแต่ละฝั่งโจทก์กับฝั่งจำเลยมาฟาดฟันกันเอง เพื่อทำให้ลูกความตัวเองอะ ผิดน้อยที่สุดหรือไม่ต้องรับโทษ ซึ่งมันเป็นความยุ่งยากเลยนะ ทนายจะเตรียมเราในกระบวนการชั้นศาลว่าพูดอย่างนี้ไม่พูดอย่างนี้ไม่งั้นจะเสียรูปคดีต้องระมัดระมัดระวังคำพูดนะคำพูดนี้ห้ามพูดไปโดยเด็ดขาด ซึ่งแปลว่าอะไรคะ มันไม่ใช่เพื่อความยุติธรรม ทนายความมันคือส่วนหนึ่งของเกมกลยุทธ์แล้ว มันมันไม่ใช่เพื่อความยุติธรรม แล้วมันเพิ่มความยุ่งยากให้กับผู้พิพากษาหรือเปล่า อันนี้คือความคิดเห็นของทราย คือแปลว่าอะไรคะ ตามจริงทนายทั้งสองฝั่ง ถ้าเพื่อความยุติธรรมจริงๆ เขาทั้งสองฝั่งอาจจะไปมีสองฝั่ง แต่ต้องไปสืบ ความจากลูกความของตัวเองมาสิ แล้วหลังจากนั้นก็นำเสนอมุมมองที่ถูกต้องเข้าสู่กระบวนการของศาล เพื่อให้ศาลได้พิจารณาดีที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดต่างคนต่างจ้างกันมาเองอ่ะ มันเพื่อความยุติธรรมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นในมุมมองหนึ่งของทรายคือทนายควรเข้าไปสู่กระบวนการศาล เพราะเมื่อมีการฟ้องศาลกันเกิดขึ้น เราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมศาลอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ทำไมมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ใช่เราไปจัดหาทนายกันเอง มาสู้ฟาดฟันกันเอง มันเพื่อความถูกต้องศาล มันเพื่อความถูกต้องและยุติธรรม ซึ่ง เหมือนที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือหาทนายที่เก่งสิ ทนายที่เก่งสามารถเปลี่ยนผิดเป็นถูกได้อยู่แล้ว เรายังไม่พูดไปถึงเรื่องของการรับโต๊ะสินบนสวยของพนักงานศาลอะไรต่างๆนะคะ แต่แค่ความรู้สึกคือการมีเข้า เอ่อ ทนายเข้ามาในกระบวนการของศาลน่ะ ทรายก็ว่ามันผิดปกติแล้ว มันผิดของความเป็นจริงของกระบวนการยุติธรรมแล้วอะ และอีกคดีหนึ่งที่รู้สึกเลยว่ายิ่งเป็นภาระของประชาชนมากๆคืออะไรคะ คดีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่ทรายโดนจับ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทรายเป็นโจทก์หรือจำเลยเอง ไม่ใช่ทรายโดนจับเอง ทรายเป็นเจ้าของรถบรรทุกใช่ไหม แล้วก็คนขับไปขับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน คือเราไม่ได้เจตนานะคะ คือเราไม่ได้เคลียร์พวก ตาชั่งทางหลวง เราก็เลยไม่คิดที่จะบรรทุกน้ำหนักเกินอยู่แล้ว แต่วันนั้นน่ะน่าจะมีความข้อผิดพลาดกันที่ตาชั่ง คือเราตรวจสอบน้ำหนักก่อนเดินทางแล้วนะ ได้ ยี่สิบเก้า ตัน แปดร้อยสี่สิบ กิโล แต่พอไปเหยียบตาชั่งทางหลวงที่กมสี่สิบเอ็ด ดันกลายเป็นว่าน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบ ตัน หกร้อยห้าสิบ กิโล มีการจับกุมส่งสถานีตำรวจกันเกิดขึ้น แล้วก็มีการยึดรถไว้เป็นของกลางใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีการสืบ สืบสวนสอบสวน คนขับ ว่าเออเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะ ไปชั่งมาแล้ว แต่ว่าสุดท้ายพอมาเหยียบตาชั่งที่นี่น้ำหนักเกินส่งใบเอกสารอะไรต่างๆ ชี้แจงว่าเราไม่ได้เจตนา หลังจากนั้นตำรวจก็รวบรวมไอ้สิ่งที่เราสอบสวนสอบปากคำหรือพยานต่างๆเนี่ยมีสอบพยานด้วยนะคะ ตัวทรายก็ไปให้เป็นพยาน มีพี่ชายทราย แล้วก็มีตัวคนขับเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการสอบสวนที่สถานีตำรวจส่งไปยังอัยการจังหวัด แต่ ก็มีการผัดฟ้องอะไรต่างๆกันเกิดขึ้น แต่คำฟ้องที่อัยการเขียน เขียนว่าคนขับบังอาจเจตนาบรรทุกน้ำหนักเกินทำให้ถนนหลวงได้รับความเสียหาย เข้าสู่ศาลพร้อมทั้งเขียนคำฟ้องว่าให้สั่งริบรถสู่กระบวนการศาล แล้วเอกสารต่างๆที่บอกว่าใบชั่งต้นทางหรือการสอบปากคำไม่ได้ใส่เข้าไปสู่คำฟ้องเลย ซึ่งตำรวจโอเค ตำรวจมีการถามว่าคุณจะใช้ทนายความไหม แต่ความคิดเห็นของเราก็คือก็สอบสวนไปหมดแล้วนี่ ทำไมยังต้องมีทนายอีก แล้วสุดท้ายศาลก็สั่งฟ้อง เอ่อ ฟ้องก็คือมีการพิพากษาก็คือสั่งปรับคนขับ ห้าพัน บาท พร้อมทั้งรอลงอาญา สอง ปี แล้วก็ริบรถเป็นของกลาง ความรู้สึกคือมันเป็นข้อผิดพลาดตรงที่เราไม่ใช้ทนายเข้าไป ในกระบวนการศาล เพราะว่าคนขับดันไปพูดว่า เออ รับสารภาพ ทั้งที่เราก็บอกแล้วนะว่าให้อธิบายด้วย เพราะเราก็เคยได้ยินว่า กระบวนการศาลมันก็เนาะ มันไม่ได้เที่ยงขนาดนั้น เราสั่งแล้ว แต่เขาบอกว่าก็รับสารภาพตามสำนวนที่ให้ไปอะนะ แต่สุดท้ายก็คือศาลสั่งริบรถ แล้วเรารู้สึกว่าคนทั่วไปที่เขาไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้อะไรต่างๆ มันไม่ใช่อะค่ะ ทำไมยังต้องมีทนายอีก สอบสวนตำรวจแล้ว ทำไมไม่เอาเอกสารส่วนนั้นส่งไปอัยการเลย ทำไมต้องเพิ่มความยุ่งยาก ทำไมต้องมีทนาย ให้เราไปจัดหามาเองอีก ที่จะบอกว่ามีทนายเพื่อประชาชน แต่ถามว่าคนที่ทำกิจการจริงๆ เขาไม่ ไม่ได้ให้กับทุกคนหรือเปล่า สำหรับคนที่ยากไร้จริงๆ มีปัญหาจริงๆ เขาอาจจะคิดเรทถูก ซึ่งกระบวนการศาลมันคือกระบวนการเพื่อความยุติธรรม ไม่ใช่เล่นเก๋าเกม ไม่ใช่เล่นการฟาด เอ่อ ฟาดฟันกันเพื่อความสะใจ แต่นี่อะไรคะ ทนายดันกลายเป็นตัวแปรสำคัญเข้ามาสู่กระบวนการ ที่เราเรียกว่ากระบวนการเพื่อความยุติธรรม แล้ว ที่จะบอกว่าประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา จึงจำเป็นจะต้องมีทนาย มันใช่เหรอ ในฐานะคนคนหนึ่งที่ผ่านกระบวนการมานะ ทรายรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยจริงๆอะค่ะ คนอื่นอาจจะมีความคิดเห็นอย่างอื่นก็ได้ ทรายไม่ได้บอกว่าอาชีพทนายไม่ควรมีบนโลกใบนี้นะคะ คุณควรมี แต่ทรายรู้สึกว่าคุณอยู่ผิดที่ค่ะ คุณไม่ควรมาอยู่ฝั่งโจทก์ คุณไม่ควรมาอยู่ฝั่งจำเลย และสิ่งที่เราเห็นกันบนข่าวมากมาย ทนายความสามารถพลิกคดีให้เป็นผิดเป็นถูกได้ มันเกิดจากอะไร เป็นเพราะทนายอยู่ผิดที่หรือเปล่า หรือว่ารายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยที่ดังๆ เราจะเห็นบางครั้งเอาทนายมาพูดแทน ต้องระมัดระวังคำพูด มันยิ่งเป็นการตอกย้ำนะ ทรายว่าว่าทนายมันอยู่ผิดที่ เอ่อ ทรายไม่ได้ดูอาชีพ หรือมันไม่เกี่ยวกันว่าทนายอยู่ผิดที่ มันอยู่ที่คน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เช่น ถ้าเป็นคนดี เขาก็บอกคนดีก็รับทำคดีให้คนดีเหรอ แต่ถ้าทรายว่ามันแก้ได้อะ แก้ได้ในเรื่องของทนายความ หรือแก้ไม่ได้ เหมือนที่เขาบอกว่าอนาคตไม่จำเป็นจะต้องมีทนายแล้ว เพราะมี เอ ไอ เข้ามาทำงานแทน อืม แล้ว เอ ไอ มันจะเป็นเหมือนทนายที่เป็นคนหรือเปล่า ที่ทำให้ลูกความตัวเองไม่ต้องรับโทษ ถ้าเขาทำความผิดก็ให้รับน้อยที่สุด ก็ไม่แน่นะคะว่าอนาคต เอ ไอ จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ไหม โลกมันจะหมุนไปแบบไหน คือเอาเรียกว่าช็อกกับวงการกฎหมายแล้วกัน แล้วก็ที่มีการพูดว่า เอ่อ ไปเจอพนักงานหน้าศาลหลังจากโอเค คดีแรกที่ทรายเป็นโจทก์ฟ้องก่อน คือเสร็จสิ้นเรารู้สึกว่าหลักฐานพยานเอกสารต่างๆเราค่อนข้างครบนะ แต่มันผิดพลาดตรงที่ว่าทนายความเราไม่เก่งเลย ไม่มีความรู้เรื่องคดีก่อสร้าง ในส่วนตัวทรายก็คือทรายมั่นใจในเรื่องของหลักฐานเอกสาร แต่เราเพิ่งมารู้ทีหลังว่า ถ้าเป็นคดีแพ่งไม่เอาประเด็นมาชี้แจง เอ่อ อธิบายต่อศาล หรือว่าทนายไม่สรุปชี้แจงขึ้นมาประเด็น ส่งเอกสารไปมากมาย ศาลก็ไม่น่า เอ่อ ท่านผู้พิพากษาก็ไม่ได้มานั่งอ่านสรุปคดี แปลว่าอะไรคะ สุดท้ายแล้วทนายโคตรจะมีผลต่อความยุติธรรม คือความยุติธรรมมันมีผล พูดว่ายังไงอะคะ เอ่อ เรียกว่าทรายรู้สึกว่าทนายมันมีตัวแปรมากเกินไปในความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม ความถูกต้อง ความผิด อืม ถ้าทรายพูดผิดประการใดก็ลองชี้แจงกันมาดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันในประเด็นนี้ แต่วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ